พรรคที่ถูกพุ่งเป้าอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยวันนี้คุณอนุทินก็ไปหาเสียงกันที่ย่านสาทรนะคะดูแล้วเนี่ยก็เหมือนจะไม่กังวลเลยค่ะว่าความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์นั้นจะมีผลต่อภูมิใจไทยค่ะ
ชูวิทย์เขาพูดในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่ ต้องทำผิดกฎหมาย แต่กฎหมาย ที่ กำกับดูแลการใช้กัญชา เรากำกับดูแลในเรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น อย่างที่บอกเห็นไหมว่าเขาพยายาม ยังยังไงก็ไม่มีอย่างไม่มีทางพูดว่าไม่เอากัญชาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องติ่งไว้ตลอดว่าเป็นกัญชาการแพทย์กัญชาสุขภาพโอเค กัญชาเสรี พีปุ้นไม่โอเค ผม พรรคภูมิใจไทยผมกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่เคยโอเคกับพีปุ้น ดูจากร่างกฎหมายร่างพรบที่เขียนไว้ก็ไม่มีเรื่องพีเรื่องปุ้น เพราะนั้นก็ เขาก็พูดไปไหนมาสามวาสองศอกคือพูดพูดพูดในสิ่งที่ ที่ประชาชนรับทราบอยู่แล้ว
คุณอนุทินไม่หวั่นไหวกับกระแสนะคะว่าจะกระแสตกไหมและกลุ่มชาวบ้านที่แสดงความไม่พอใจในชูวิทย์เองก็เชื่อว่าเป็นกลุ่มคนที่เห็นคุณค่าของกัญชาและได้ประโยชน์ทางการแพทย์จากที่พรรคภูมิใจไทยตั้งใจปลดล็อกไว้นะคะส่วนกรณีที่นักวิชาการออกมาวิเคราะห์ว่ามีความพยายามในการสกัดกั้นการเติบโตของพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินมองว่าไม่มีผลค่ะเพราะว่าตอนนี้พรรคเนี่ยเติบโตไปมากแล้ว ส่วนผลสำรวจความคิดเห็นของในกรุงเทพมหานครจะระบุว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะไม่สามารถปักธงได้แต่สำหรับคุณอนุทินยังคงเชื่อมั่นในผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม เขตและมองว่าการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มีการลงพื้นที่ไปสวนสุขภาพสมาคมแต้จิ๋วที่เขตสาทรด้วยคุณอนุทินก็ช่วยนางสาวพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครหนึ่งในแปดอดีตสสแชมป์เก่าหาเสียงให้กับภูมิใจไทยจะสามารถปักธงในพื้นที่กทมได้อีกครั้งนี่เป็นความเชื่อมั่นนะคะจากนั้นก็ไปหาเสียงต่อที่ตลาดเช้ากิติซอยเซนหลุยค่ะจุดนี้คุณอนุทินไปพบปะกับพ่อค้าแม่ค้าผู้สื่อข่าวเนี่ยถามถึงนโยบายการแจกเงินให้เปล่าบอกว่าภูมิใจไทยมีนโยบายนี้ไหม คุณอนุทินยืนยันบอกว่าภูมิใจไทยเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างรายได้ที่มั่นคงเพราะเชื่อว่าการแจกเงินหากทำไม่ได้มันจะลดความน่าเชื่อถือและอยากให้แต่ละพรรคถ้าเกิดพูดหรือสัญญาอะไรไว้ก็ควรรับผิดชอบด้วยค่ะ